โอ้วิวร้อยล้าน
ส่วนมากจะเป็นคนจีนยูนานนะคะ
ไซส์ extra มะนาวหวานนะ
เอ็กซ์ตร้า
ใช่ค่ะมี
ครับนะขนาดมือเลยไหม
มันก็ห้องหมักมวนหมักท่อห้องไรสองเมลค่ะ
ลูกพับนะครับวิวดีมากเลยอ่ะ
เพราะว่าเป็นออร์แกนิกนะคะไม่มีสารเคมี
สวัสดีกับช่องวิทิตความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ ดอยอ่างขางแล้วก็สวัสดีคำใสนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โซเฟอร์ให้เรานะตอนนี้เราจะไปกันที่ไหนนะครับ
เราจะไปไร่พีชหรือว่าลูกท้อครับ
ครับมีชื่อว่า
ตอนนี้ สวนคุณพ่อเฉินฟางครับ
สวนคุณพ่อเฉินฟางโอ้โหเส้นทาง
ใช่ครับ
adventure นะครับดู อืม
สุดๆครับ
ต้องใช้โฟเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ถนนเดี๋ยวจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ มันชันมากเลยครับ
ได้ได้ได้อ่ะมาถ่ายครัวเขาเอี้ยงสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
แล้วก็คนงามสุดสวยน้องฝน
นี่ค่ะ
ไม่สูงค่
ไม่ซุง
ไหมทรงค่ะ
ะครับโอ้โห ครับ มาเดี๋ยว
ไปเดินทางต่อเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับนะถ้าไม่ได้โฟของคำใสนี่แย่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นรถเครื่องพันห้านี่มาได้ไหมครับ
มามาได้ครับ แต่จะติดพื้นหน่อยฮะ
ติดพื้นหน่อยนะ
ใช่ครับ
โอ้ได้ได้ได้
แนะนำเป็นกระบะดีกว่าครับ
ครับ มีกัน
ไม่งั้นผมจะพาแว้นมอไซค์มาละ
โอ
โอ้มอเตอร์ไซค์น้ำมัน
้เสียดายเสียดายครับเดี๋ยวรอให้สถานการณ์ปกติเนาะให้หมู่บ้านเปิดเราอาจจะมากันเรื่อยๆนะครับนะ
ใช่ครับ ได้ครับได้ได้
ครับ โอ้แต่เส้นทางธรรมชาติจริงนะครับเนี่ยดูอืม
ผัดทาง
ครับ ถึงยามเย็นเนาะยามแรงนะ
ครับ
อากาศก็จะเย็นลงนะครับนะครับ
ใช่ครับ
อืม นี่เก็บธรรมชาติให้รับชมนะครับโอ้โหครั้งแรกของช่อง beerทริปนะครับ อืม อ่ะอีกไกลไหมครับนะครับคำใส
อีกประมาณสองร้อยเมตรครับ
สองร้อยเมตรจะถึงแล้ว
ตอน ตอนนี้ก็เริ่มเข้าแนวสวนแล้วครับ
อ๋อได้ได้ได้โอ้
นี่ต้อนรับเราขวามือนี่คือลูกมะนาวหวานเลยครับเนี่ย
มีวิว
อ๋อ
อ๋อมะนาวหวาน
ใช่ครับ
ครับอ่ะคนนี้ยังแป๊บหนึ่ง
มะนาวหวาน
สี่
ครับ
มันหวานกะคำใส
มันหวานครับ
หา
<laughs> ชื่อมะนาวแต่ว่ามันหวาน
เร็วโอ้ ลูกโต
ใช่ครับ อันนี้สวนที่จะหลากหลายมากเลยครับมีทั้งลูก
ค่ะ
อันนี้มะนาวหวานนี่นี่ฝั่งนี้เห็นไหมครับนี่
นี่
อ๋อมะนาวหวานเนี่ยนะ
มะนาวหวาน
ว้
นี่
โอ้ลูกโตแบบนี้เลย
าว
ใช่ครับ
ปาดโท
ครับ
อันนี้ยังเล็กอยู่ค่ะ
มันจะโตกว่านี้อยู่ครับ
เล็ก
มันจะใหญ่กว่านี้อีก
มีใหญ่กว่านี้อีก
ไม่เคยกิน
โอ้
ใช่
ยังมามีขายแต่เนาะมันยังมาโตแต่เนาะ
โห ครับ
จริงๆเขาเริ่มขายแล้วนะคะ
มัน มันเริ่มขายแล้วครับ
ใช่
นี่อันนี้คือต้นพีชครับลูกท้อ
โอ้
ว้าวว้าวห่อไว้สวยงาม
อ๋อเจอแล้ว ครับ ครับ
เป็นชีสพันปี
จ้ะ
โอ้มีแมงอะไรเข้ามานะ
ว่ายว่ะ
มันกัดไหมครับเนี่ย
โอ้ย
นะฮะต้องมีกัดครับตัวที่กัดมันเป็นเหลือบครับ
ฮะ โอ้ระวังนะเหลือบเหลือบระวังเหลือบนะครับ
เลือกอ๋อเลือก โอ้หมู่บ้านข้างล่างเห็น วิวงามขนาด
หมู่บ้านข้างล่างจะเป็น
โอ้นี่ใบชาเนาะ
อันนี้ชาอัดสครับ
พดทบเวียวิว
โอ้วิวร้อยล้าน
เลือกก็เข้ามานะ
ครับลองตัวเหลือบนะคุณเรียงเอาปัดก่อน
สับเด็กสับสับมัน
ลองระวังเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ว้าว มะนาวหวานต้องลองสักครั้ง
จะต้องมาลองตอนที่มัน
สุกเหลืองค่ะ
ใช่ ได้ครับน้องอยู่อยู่สวนพอดีครับ เดี๋ยวเขาจะต้องไปส่ง
ว้าว
ลูกพีชหรือว่าลูกท้อข้างล่างครับ
พอดีพอดีเลยนะวันนี้เรามีเมนูเด็ดด้วยนะ มาทำที่สวนเลยขออนุญาตเจ้าของก่อนเนาะ สวนนี้มันแบบชาวบ้านแบบได้อยู่เยอะกันเลยมาได้มันก็คำใส
ใช่ครับอันนี้อยู่นอกหมู่บ้านเลย
อยู่นอกหมู่บ้าน
ไปกันครับ โอ้โหถึงแล้วนะครับมา ต้องขอบคุณคำใสมากเลย
ครับผม
อ่ะ มาชมบรรยากาศสวนข้างบนนี้หน่อยครับปลูกหลายอย่างเลยครับ ก็ยังพอให้ขึ้นมาข้างบนนี้ได้นะครับแต่ว่าเสียดายหมู่บ้านปิดไปหลายหมู่บ้านเลย ครับ หมู่บ้านของน้องฝนชื่อหมู่บ้านอะไรครับ
เป็นหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านบ้านหลวงนะคะ อยู่บนดอยอ่างขางค่ะ จะมีหลายหมู่บ้านเลย
จ้ะเป็นเป็นหมู่บ้านอ่า
ค่ะ
ดีเจ้า
ไทยใหญ่
ใช่เป็นเป็นส่วนมากจะเป็นคนจีนยูนานนะคะ จะเป็นจีนยูนานอยู่ด้วยกันจริงๆจะมีไทยใหญ่
จ้ะ
มีจีนยูนาน มีปะหล่อง มีมีทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นจีนยูนานนะคะ
อ๋อแล้วทักทายสวัสดีนี่
ถ้าเป็นของคนจีนก็จะแบบว่าหนีเห่าค่ะ
นี่ฮาวอ๋อเป็นจีน
ค่ะเห่า หามหงหงนะคะ ไม่ใช่หงหงนะคะคนละเห่ากันค่ะโอเคค่ะ
<laughs> จ้ะ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างนะคะ
นี่ไงมะนาวหวานแบบสีส้มกินได้ยังเนาะ
ได้เลยจ้ะครับ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่ครับ ถ้าแบบนี้ เก็บเกี่ยวได้ยังครับเนี่ยสีส้มสีเหลืองแบบนี้
เอ่อส่วนมากเขาจะไม่ขายกันแล้วนะคะ เหลืองแบบนั้น
อ๋อ
อ๋อเหลืองแบบนี้ไม่ขายแล้ว
เขาจะขายเป็นไซส์ใหญ่สีเขียวจะเป็นใหญ่ๆเลยนะคะ
ต้องแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ จริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้
อืมจ้ะจ้ะ
ใช่จะเหลือง
ไปเดินไปเรื่อยนะ
ลูกไหนยังไม่ออกเนาะเอ้ยอันนี้ลูก
ครับ
ลูกใส่ไปเห็น
มะนาวหวานลูกใหญ่จริงๆครับโอ้สวน
โอ้พี่เบียร์ดูวิวสุดลูกหูลูกตาเลย
ครับคุณเองเก็บบรรยากาศไปเรื่อยนะครับนะ
ตรงนี้สวยนะเนาะ
นี่เป็นถั่ว
ครับ อันนี้ถั่วอะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่ถั่วฝักยาวเขาเรียกว่าอะไรถั่วแขกเหรอคะหนูก็เรียกไม่เป็นเนาะ
อืม
ภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าถั่วซั่งนะคะซั่งที่แปลว่าซั่งมันเป็นมันเป็นที่ปักเลยค่ะ
จ้ะ
ไม้ซังเนาะ
ถั่วใช่
อ๋อ ครับ ไป
นี่ทำใส่อยู่นู่นก่อน
พี่คำแสไปทางไหนไปทางนู้นเลยเปล่า
อ๋อมานู่นๆไป
เอาเราไปดูผลผลิตเขาก่อนไหม
ไปดูก่อนไป ไปทักทายหน่อยครับมาเยี่ยมชมสวนนะครับ ก็อันไหนที่พอไปได้ก็จะถ่ายทอดให้ได้รับชมนะครับเพราะว่าคนในท้องถิ่น
โอ้
สวัสดีครับ
จะเข้าไปได้ได้โอ้เอาอะไรมาให้ชิมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะนี่อันนี้คือเรามาบุกสวนใช่ไหมครับ
เจ้า
ครับ
เจ้ามืด
เราก็ต้อง ชิมลูกท้อหรือว่าลูกพีชพันเจ็ดกัน
ได้เลย
อันนี้ปอกเรียบร้อย
อ๋อ
ลูกโตมากเลยอ่ะเดี๋ยว
โอ
ดูฮะ
้
เดียวนี่ สวยแล้วก็
โตไหมฮะ
สวยมากเลยครับ
โต
โตมากค่ะพีช
อืม
สวย
พันนี้จะเป็นพีชพันเจ็ดนะคะ ไซส์นี้จะเป็นไซส์ extra ค่ะ
ไซส์
เอ็กซ์ต้า
ใช่ค่ะ
extra โอ้โหก็คือไซส์ใหญ่นั่นเอง
เป็นอ่าที่ผลผลิตตรงนี้จะส่งโครงการหลวงนะคะ เพราะว่าปลอดสารพิษออร์แกนิกค่ะ
จ้ะ
ไม่มีไม่มีสารเคมีนะคะ แล้วก็ใช้ใช้ถุงห่อเป็นดิบดีเลยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ได้ได้ได้ต้องลองชิมนะ
ชิมชิมชิม
พอชิมอ่ะพี่เบียร์
คุณเองชิมหน่อยชิมหน่อยครับ
ชิมชิม
ชิมนิดนึง
อ๋อพี่เบียร์เขาปอกให้กิน
อ่ะ
อ่ะฮะ
อือ
อืม หวานอมเปรี้ยว
ไงมั่ง
หวานอมเปรี้ยวหอม
อ่ะไปเทียบขอชิมหน่อย
อืม
หวานอมเปรี้ยวนะครับ มาถึงถิ่นก็ต้องชิมนะครับ
อืม อร่อย
อืมอืม
เดี๋ยวอุดหนุนสาว
อืมหวานอ่ะ
อร่อยมันหวานงี้เลยเหรอ
อร่อยอร่อยครับอืม
หนูกินทั้งวัน <laughs> ในท้องในไส้หนูนี่มีแต่ลูกพีช
อ่ะ กินจนเบื่อเลยนะ
อืม
อร่อยอร่อย
อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อร่อยมากเลย
อืม ครับ
อือหือสุดยอดเลยไปดู
สุดยอดครับ
ถ้าลองทานพีชอันนี้เราไม่อยากจะไม่อยากจะทานพีชพันธุ์อื่น
อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ
แล้วนะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้องก็ขายพันธุ์นี้เหรอคะ ให้พี่สั่งสักหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูชาวบ้านกันก่อนเนาะ
ได้เลยครับ
ครับตอนนี้ก็คือกำลังคัดแยกพันธุ์อยู่แล้วครับ
ใช่
คัดแรก
คัดแยกลูก
ครับอันนี้กำลังคัดแยกไซส์ครับ
ขนาด
อ๋อไปดูหน่อย
ว่า ถ้าเป็นไซส์ extra นี่ก็จะส่งโครงการหลวงนะแต่ถ้าเป็นไซส์ที่มันต่ำลงมาก็จะส่งขายเองครับ
อืม ครับโอ้นี่ไงลูกไหนนะครับเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ลูกไหนแดง
โอ้ปลูกหลายอย่างเลยอ่ะ
ครับโอ้ไปดูฝั่งนู้นเขาคัดแยกไซส์กันก่อนนะครับ
ฝั่งนี้เลยครับ
อือหือเนี่ย
嗯，有那个
ครับไซส์ extra นะครับนะครับ
ใหญ่จริงๆ
ใช่ครับ
ครับ
หวานหวาน
ค่ะ
ครับ
อันนี้เจ้าของสวนครับ
ว้าว
นี่ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เป็นคนอะไรครับเนี่ย
เป็นคนจีนค่ะ
คนจีนนี่ฮาวเนาะ
นี่ฮาวค่ะ
<laughs> นี่ฮาวครับสวัสดีครับนี่ฮาวครับ
สวัสดีครับผมก็จริงๆนะ
นี่ครับ
โอ้โห ก็เป็นผลผลิตเก็บเกี่ยวที่สวนเลยนะครับนะครับ
สดๆเลยเนาะนี่มีขายไหมคะนี่
มีค่ะ
ซื้อที่สวนนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขายยังไงคะนี่
เอสต้าร้อยยี่สิบค่ะ
ครับ
แล้วก็ A หนึ่งร้อยค่ะ แล้วก็ B แปดสิบแล้วก็ C หกสิบค่ะ
โลละใช่ไหมคะเอ็
อืม
ใช่ค่ะโลละ
กต้าเอ็กต้า
เอ็กซ์ตร้านี่จะไซส์ไอ้ลูกใหญ่นะครับนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศดีมากเลย
ช่วงนี้ก็จะมีแต่พันธุ์พันธุ์นี้ที่ออกสู่ตลาดนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านั้นก็จะมีอัมพันธ์อัมพันธ์ด้วย
เดี๋ยว ครับ
แล้วก็จะมีเฮอริแกนด้วย มีหลายสายพันธุ์ครับที่นี่
ครับ
ถ้าเป็นพวกนั้นมันจะไม่ค่อยเรียกว่าส่งผลผลิตไม่ค่อยได้ไกล เพราะว่าผิวมันนิ่มมาก แต่พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่มันค่อนข้างที่จะ
อืม
那个
เนื้อที่จะแข็งกว่า
อ่ะ
เดินทางได้ดีกว่า ส่งไปไกลได้
อืม
เอกลักษณ์ก็คือ
โอ้โห
กลิ่นหอมมากครับ
กลิ่นหอมมากนะครับ
ใช่ครับกลิ่นหอมมาก
จัดไปครับเดี๋ยวเราขอเยี่ยมชมแป๊บนึง
เอาหนึ่งโลนะคะเอ็กต้า
อ่ะคุณเองอุดหนุนแล้วอ่ะเอ็กต้าใช่ไหม
อันเนี้ยลูกนี้สวย
ครับ
นี่สวย <laughs> อันนั้นเลือกให้อย่างดี
<laughs> ครับอุดหนุนครับอุดหนุนครับอ่ะ
ได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้เราจองนะฮะเออ
นั่นนะพี่
อ๋อที่นี่จะเป็นจีนนะครับนะครับ
นาตาชา ค่ะ เดี๋ยวใส่ตะไคร้ให้ค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้สาวมาคัดแยกลูกก่อนนะครับนะ
不是
ขายดีจนเดี๋ยวไม่มีเขาส่งละ
ปกติขายดีไหมครับนะครับ
ขายดีอยู่ค่ะ
ขายดีเนาะครับอืม
อันนี้
โหออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับ
หลวงด้วยแล้ว
แล้วเอาไปส่งที่ไหนมาครับเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยดี
ส่งทั่วไทยค่ะ
อ๋อทั่วประเทศเลย
ใช่
โอ้โหครับ
ของอาจารย์หลวงนี่ไปแล้วหรือว่ายัง
ไปแล้วส่วนหนึ่งครับ
ไปอีกหรือว่าไป
ไปแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะไปอีกครับ
เดี๋ยวต้องไปอีกรอบนึงค่ะ
วันก่อนเราขี่รถสวนกันอยู่
เจอกันไทยกันนะเกลือนะเกลือ
ถ้าหนักก็ต้องช่วยเรา ถ้าอยากของนอนไหนก็ได้เลยค่ะฟังได้นะคะ
โอ้สาวเซลฟี่ก็ฝั่งนู้นละอ่ะไปเยี่ยมชมนิดนึง ปลูกหลายอย่างมากเลยข้างบนนี้ครับ
โอ้งาม
อันนี้คือสวนอะไรครับเนี่ยครับ
อันนี้เป็นสวนพีชนะคะ เป็นใช่ค่ะนี่ค่ะเป็นสวนพีชพันเจ็ดแบบนี้นะคะ
สวนพีชเหรอครับ อ๋อ
ตรงนี้เขาจะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ปกติแล้วเขาจะมีถุง
อ่ะ
ถุงเหมือนสุบเข้าไปอะถุงห่อเข้าไปอะนะคะ
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นยังไม่ได้เก็บ
อ๋อจ้ะแต่ก็มีอะไรมะนาวหวานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นมะนาวหวานนะคะแต่นี่ยังเล็กอยู่เลยจริงๆถ้ามันออกมาใหญ่แล้วมันจะเริ่มเทิ่มเลยนะคะก็จะเก็บมาเป็นมะนาวหวานคือแบบไม่เปรี้ยวนะคะ
อืม อืม
อ่าเปลือกมันใช่เปลือกสิเนื้อมันข้างในค่ะจะเป็นขาวๆ
อื
เวลาผ่ากินเหมือนเหมือนเปลือกมันอะแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเขาทานกัน
ม จ้ะ
เนื้อมัน
แบบนั้นนะคะใช่
หวาน
โล
ไม่เคยเดี๋ยวหาเจอที่ตลาดจะ
ไม่เคยกินนะเนี่ย นี่นะ
ซื้อกินสักหน่อย
โอ้โหได้ได้ได้
<laughs> มียังแก่นเล็กๆอยู่นะคะ
ครับ
ไปดูว่ามีอะไรบ้างในสวนนี้
ครับป่ะ
พูดไทยทุกคำศัพท์เมืองด้วย
<laughs> ไม่เป็นไรจ้านี่แหละเสน่ห์ของน้องฝนนะคะ
<laughs> เอาถุงสุก
นี่
ถุงสุกเข้าไป
โอ้
นี่ปลูกกำลังปลูกถั่วนี่
นี่แหละคือมี character นะครับนะครับดึงดูดเพื่อนๆได้แน่นอน <laughs> ครับ
ถั่วแขก
นะครับถั่วแขกอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยเนี่ยกำลังออก
อ๋อปลูกถั่วแขกนะครับ
สร้างหมวก
ไปเดินดูฝั่งนู้นไป
เขาใส่ซังมาแล้ว
ที่มีลูกกันออกไป
ใช่ครับฝั่งโน้นนะที่มีลูก
ไปเดินดูฝั่งนู้นที่เขายังไม่ได้เก็บ
ครับไปดูดีป่ะ
อันนี้มะเขืออะไรเนาะ
เนี่ยดูลูกมะเขือ
อ้าวเพิ่งสังเกตเดี๋ยวเดี๋ยวมะเขืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไรภาษาไทยเรียกหมคือส้มกะลา
ฮะ
มะเขือ
ส้มกะลา
ผสม
มะเขือส้มกะลา
ภาษาไทยใหญ่
ภาษาไทยใหญ่
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นภาษาปกติทั่วไปนี่เรียกว่าอะไรไม่รู้
หมอหูเหมือนกันค่ะเป็นคล้ายๆกัน
หมอโหเหมือนกัน <laughs> ไปมาผมชอบน้องฝนมากเลยตอนนี้
มันออกรสเปรี้ยวๆเนาะ
เจ้า
มันจะเป็นเคี้ยวนิดนึงนะ
พูดเก่งมาก
ครับไปที่คุยกับน้องไม่ทันละอะ
ไม่ทันแล้วไปดูฝั่งนี้ดีกว่า
โอ้โห ว่างๆขอยืมตัวเป็นนางเอกในช่องเรื่อยๆนะจ๊ะเนี่ย <laughs> ครับอ่ะ
ได้ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวให้น้องพาไปเก็บลูกลูกลูกท้อกัน
ได้เลยครับป่ะพาไปเก็บลูกท้อหน่อยป่ะอืมบรรยากาศครับผมนี่เย็นนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้
ห้าโมง
ห้าโมง
จะครึ่งแล้วครับป่ะ อึ๊บอ่ะ อ๋อเก็บลูกพีชใช่ไหมครับลูกลูกท้อกับลูกพีชเนี่ยอันเดียวกันหรือเปล่า
จ้ะ
อันเดียวกันครับ
อันเดียวเนาะเขาจะห่อกระดาษหรือห่อ
อันเดียวครับ
เป็นกระดาษใช่ไหมครับ
เป็นกระดาษครับผม
จะห่อเป็นถุงอะค่ะเป็นถุงกระดาษใช่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะไม่ให้แมงเข้าไปเจาะแล้วก็
เป็นถุงถุงกระดาษแบบนี้เลยอืม
ตรงนี้มันจะไม่มียาตรงนี้เราเข้าใจอยู่แล้วเนาะมันมันเป็นผลไม้ออร์แกนิกค่ะนี่ค่ะมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย
ครับ โอ้สวยๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
อร่อย
อันนี้คือเกือบไซส์ extra แล้วป่ะครับเนี่ย
อันนี้น่าเป็นไซส์ A ค่ะ
ไซส์ A อยู่นะ
ใช่ค่ะเกือบจะไซส์ extra ถ้าไซส์ extra จะใหญ่กว่านี้นะคะ
อืมได้ได้อ่ะขอบคุณมากๆครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหขอบคุณภาษาจีนว่าไงครับ
ชิเชียค่ะ
ชีเซียชีเซียครับ
ใช่ค่ะชิเชียนะคะอย่าพูดผิดนะคะ
<laughs> ชีเซีย
เดี๋ยวความหมายเปลี่ยน
เอาเอาเป็นเอาเป็นแบบขอบคุณธรรมดาดีกว่านะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะพูดผิด
ตอนนั้น
ฟักทองเหรอครับเนี่ย
แก้วเสียแล้วมั้ง
อันนี้ยังใช้ได้ไหมครับรถเสียละ
ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
ใช้ได้นะ อืม
ค่ะ
ปลูกหลายอย่างเลย
ฮะฮะ อ๋อไปตรงๆฝั่งซ้าย
อ๋อ ฝั่งซ้ายนี่เลย
อ๋อฝั่งซ้ายป่ะน้องฝนนำไปเลยจ้ะ
โอเคครับ
ค่ะลุยเข้าไปเลยเนาะ
ครับ ครับ
ลุยไปเลยครับ
ชุดเราพร้อมลุยมาก
<laughs> ชอบชุดน้องมากเลย เป็นสาวไทยใหญ่ผสมจีนแล้วกันนะอ่ะ โอ้ เดินไปเรื่อยก็จะเจอแต่อ่า มะนาวหวานนะครับนะ
ใช่ค่ะมีมะนาวหวานนะคะเจออีกแล้วค่ะมะเขืออะไรก็ไม่รู้นะคะ
เออภาษา
มะเขืออินเดียแล้วกันค่ะสมมติว่าตั้งชื่อให้แล้วเมื่อกี้
มะเขืออินเดียภาษาน้องว่าไงนะลืมไปละ
มะเขือส้มกะลาค่ะ
มะเขือส้มกะลา
กะลาที่แปลว่าอินเดียค่ะก็เลยบอกว่าเป็นมะเขือมะเขือเทศอินเดีย
อ๋อจ้าจ้าจ้ามะเขือส้มกะลา น้องพูดไตได้นะรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากเลย <laughs> ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ อันไหนค่ะเป็นหมักหมักหมวนเนาะหมักหมวนเพราะเป็นหมักท่อเนี่ยเนาะเป็นก้ำไต้เป็นก็ห้องหมักหมวนหมักท่อห้องไรสองเมลค่ะเป็นหมักหมวนพันเจ็ดเนาะจะหมักหมวนธรรมดาเนาะ
อ่ะ อ๋อ จ้า
อันไหนเนี่ยมันติหอมน่ะ
โอ้โห <laughs> สงสัยเวทีจะมาหาน้องบ่อยๆละ
สุดยอดเลยน้องฝน
น้องฝน
ค่ะ
หมู่บ้านเปิดเมื่อไหร่เรียกพี่มาด้วยนะ
ได้ค่ะ
อย่าอย่าเพิ่งเบื่อพวกพี่นะ
ค่าตัวหนูไม่แพงนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือสักสองสามชามก็
โอเค
จัดไปสี่ห้าชามเบิ้ลได้เลยค่ะโอ้โหคุยเก่งขนาดนี้
พอแล้วค่ะ
beerทริปต้องมาบ่อยๆแล้ว
วิวตรงนี้ดีม
ใช่
ครับ
ากค่ะ
ขอขอแชร์หนึ่งรูปนะพี่เบียร์หนีหน่อยจ้ะ
อืม ครับ อ๋อได้ได้ได้อ่ะ
สวยมากค่ะ
ครับ อ่ะเซลฟี่สามร้อยหกสิบองศากับบรรยากาศสวนนะครับ
แสงมาข้างหลัง ได้มาได้มา
สวนคุณพ่อเฉินเฉินฟาง
เชิญฟางครับ
เฉินฟางเนาะครับ
ใช่ครับ
สวนคุณพ่อเฉินฟางครับ ครับขอบคุณมากครับ โอ้โหนี่บรรยากาศดีสุดๆครับ
วิ่งตามคุณลุง
ตามคำใสตามน้องฝนไปดูชาวบ้าน เก็บลูกพีชหรือว่าลูกท้อนั่นเองนะครับ จะมีหลายไซส์นะครับ
ก็ดิฉันจะ
โอ้โหบรรยากาศดีสุดๆอ๋อแก่นใหญ่โอ้โหใหญ่มากเลยอ่ะน้องฝน
เป็นไง
เอามือทาบ
ดูดูดูขนาดมือเห็นไหม โอ้โหไม่ธรรมดาครับอันนี้คือ สีเหลืองสีส้มแล้ว ครับ
วันวัน
อ่ะไปเลยจ้ะ
หวานหวาน อันนี้ลูกพลับครับ
อ๋อลูกพับเหรอ
ใช่ครับ
ลูกพับหรือว่าลูกไหนหรือเปล่า
ลูกพลับครับ
ไม่ใช่ลูกค้าสีส้ม
อ่าคนละคนละคนละอันกัน
ลูก คนละอันกันครับลูกไหนจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ลูกพลับ พลับมันจะมีทั้งหวานแล้วก็ฝาดเนาะ
ครับครับ
แต่ที่นี่จะเป็นพลับหวานครับ
อ
ถ้ามันสุกสามารถทานสดๆได้เลยไม่ต้องเอาไปบ่มไม่ต้องเอาไปอบแก๊ส
ืม ได้ ที่นี่ อ๋อที่นี่มีลูกไหนไหมครับเนี่ย
ส่วนนี้ลูกไหนไม่มี
มัน
อ๋อไม่มีครับ
แต่ เดี๋ยวจะพาไปอีกสวนหนึ่งครับ
ได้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 
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับอ่ะลูกพับนะครับ
ครับ
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกครับไป
เราเคยไปเก็บแต่ที่แบบบ่ม
ยังไม่สุก
แบบฝาด
ไปตามน้องน้องฝนไป น้องฝนเฉยๆเนาะ ฝนหรือว่าน้ำฝนครับ
ฝนเฉยๆค่ะ
ฝนเฉยๆมี
ฝนเทลงมา
<laughs> เดี๋ยวแล้วแล้วชื่อ
เขาหายไปไหนแล้ว
มีชื่อเต็มไหมคะชื่อเต็ม
ขวาขวา
เอ่อชื่อมนใสนะคะถ้าเป็นชื่อใช่ค่ะ
อ๋อน้องมนใส
ชื่อไทยใหญ่จะชื่อมนใสนะคะ
จ้ะ
ถ้าแบบชื่อไทยหน่อยก็จะชื่อพิมนาดาอะไรเงี้ย <laughs> อายมากเลย
อ๋อ <laughs> โอ้น้องอารมณ์ดีมากเลยอ่ะ
คนสวนหายแล้วค่ะ
หายหายอ่ะตามไปตามไปอ่ะ
อ๋อตรงนั้นค่ะเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ผม
โน้เขาเก็บอยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน
ผมชอบ character น้องฝนมากเลยอ่ะอ๋อนี่ไงเจอแล้วไหนเราช่วยชาวบ้านเก็บ้ก่อนครับ
โอ ลูกโตเลย
เขาดูนะครับนี่อันนี้เอ็กต้านะครับนะ
ปาด เอ็กต้าแน่นอน
ครับอื
<laughs>
มครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ อ่ะตามสาวงามไปครับกับคำใส โอ้โห นี่มะนาวหวาน ลูกใหญ่จริงๆครับ
ไม่เคยกินนะ
เดี๋ยวค่อยชาร์จเนาะ
โอ้นี่ไง
อ๋อใช่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับมา
อ๋ออะไร
เก็บได้เยอะหรือยังครับขอดูหน่อยสวัสดีครับ
เจ้า
ตอนนี้เก็บลูกอะไรครับเนี่ย อ่าลูกพีชใช่ไหมครับ
ลูกพีชหรือลูกท้อหน่อยครับ
ลูกพีชหรือลูกท้อ
เจริญพรเจ้า
ครับ อ๋อนี่ไงที่ห่อไว้แบบนี้นะห่อเป็นกระดาษแบบนี้
อ่า
ครับ โอ้โห
พันเจ็ดค่ะ
ครับ
คนหลังค่ะ
อืมเก็บเรื่อยๆนะ
เจ้า
เก็บให้เต็มตะกร้าเลยเนาะครับ
ค่ะ
อ๋อเก็บอย่างนี้เลย
ครับ
ใช่ครับ
เก็บยากไหมคะ
วิธีเก็บก็คือเขาจะดูสีของ ของลูกท้อครับ
ครับ
ถ้ามันเริ่มเป็นสีเหลืองๆทองๆเนี่ย
ครับ
ก็จะเก็บได้ละแต่ถ้าอยากจะเอาไปเดินทางไกลๆเขาจะเก็บลูกที่สีเขียวหน่อย
อืม อืม อ่า
นี่ ลูกประมาณนี้ครับ
รูปประมาณนี้คือเหมาะสำหรับเดินทางไกลๆนะครับนะ
ใช่ครับมันจะยังไม่ได้ส้มมากแดงมากเนี่ยฮะมันก็จะประมาณนี้
ครับ ครับ อืม
แต่ถ้าอ่า อยากจะได้ให้มันหอมหวานจริงๆต้องเอาลูกแดง
ครับครับ
แดงอย่างข้างบนนี่ครับ
อ๋อข้างบนนี้แดงแล้วนะ
แดงละ
ครับ
เดี๋ยวเก็บให้ดู
เขาจะมีกระดาษห่ออยู่นี่อ่ะถึงไหมครับ
นู่นคุณแม่ค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่คุณแม่เก็บให้ดูละครับ
นี่นี่ อันนี้ อันนี้จะแดง
อ๋อ
เหลืองทองเลย
โอ้สีสวยงามเลยครับ
แบบนี้เลยครับ นี่
อืม
สีจะสวยมากครับลูกใหญ่อันนี้
ครับครับ
ก็อยู่ที่เกรด A ครับ
ครับ
ยังไม่เอ็กซ์ตร้า
ยังไม่เอ็กซ์ตร้านะเขาเขาจะเรียกว่าเกรด
ใช่ครับ
A
เกรด A
ครับ อืม ครับ
เก็บจนถึงมืดเลยครับวันเนี้ย
ถึงทุ่มเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ งั้นวันนี้เราอยู่ยาวได้นะ
อยู่ยาวได้ครับ
พอดีว่าเราเตรียมวัตถุดิบมาทำอาหารด้วย
ใช่
ครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันเลยนะครับ
ได้เลยครับ
<laughs> น้อง ครับอะไรน้องอะไรนะ น้องมนใส
ใช่ค่ะน้องมันใสนะคะ
น้องมนใสทานข้าวด้วยกันไหมครับเย็นนี้
แน่นอนค่ะ <laughs> ไม่ค่อยจะตะกะตะกามเท่าไหร่เลยนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวจะให้ชิมฝีมือพี่นกเอี้ยง
ท้องเสียไหมคะ
ไม่
อ๋อไม่เสียไม่เสีย เป็นคนชอบกินเห็ดไหมครับ
โอ้กินทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะหนูเลี้ยงง่าย
กินทุกอย่างเลย อ๋อ อาหารที่ชอบ คือเมนูอะไรครับ
เมนูเมี่ยงปลาทูค่ะหนูชอบมาก
เมี่ยงปลาทู
อืม
อย่าใส่คำเล็กนะคะ ไม่พอเคี้ยวต้องใส่คำเบลอเทอร์ใส่เข้าไปเลยค่ะ ให้แก้มป่องออกแบบนี้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โห เอางั้นเลยนะ
มีโอกาสมาทำให้หนูกินนะคะ
ครับ
ได้เลยพี่เอาซื้อปลาทูมาหลายเข่งเลย
ได้จะมาบ่อยๆครับ พี่พี่เห็นน้อง character วันนี้พี่ต้องมาบ่อยๆละ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะหลงรักสาวคนนี้แน่เลย
ค่ะ
<laughs> ครับ อารมณ์ดีมาก คุยเก่งครับคุยเองรังสรรค์เมนูด้วยนะแต่วันนี้มีอะไรเอ่ย
ค่ะ ได้ค่ะ มีเห็ดถอบกับเห็ดห้า
เห็ดถอบเห็ดห้าที่เราไปซื้อกันที่
ใช่ใช่
ข้างทางมานะ ตลาดนะ
ตลาดมงค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ที่ที่ห้วยห้วยลึก
ห้วยลึกใช่ใช่ไปซื้อที่ห้วยลึกมาครับ
ค่ะพี่ลึก
ก็เป็นตลาดที่น่าค้นหาอีกแห่งหนึ่งเป็นชาวมงนะครับนะ
ใช่ครับ
สามร้อยกว่าหลังคาเรือน
ใช่ครับ
ครับ
ไป
อืม อ่ะ ดูเก็บเรื่อยๆครับ นี่
อันนี้
โหเก็บถึงทุ่มเลยนะคุณป้าเนาะ ครับ
เดียวกันนะครับ
<laughs> ป้าก็เป็นคนจีนใช่ไหมครับ
เป็นคนจริงค่ะ
อ๋อ นี่ฮาวเนาะ
มันจะเป็น
อ่านี่ฮาว
อร่อยเหมือนกัน
<laughs> ครับ
อร่อยเหมือนกัน
แต่ลูกมันไม่กลมหรอก
เป็นอย่างนี้ครับ โอ้โห ครับ ก็สวนน่าจะมีประมาณนี้นะครับนะ
เก็บไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
จ้ะ
ก็เดี๋ยวเราจะทำอาหารแข่งเก็บเวลานะคุณเองเนาะ ครับ ไปเตรียมวัตถุดิบเลยไหมหรือว่าไง
ค่ะสักพัก
ครับ ได้เลยอ่ะ
เก็บ ต้องรู้นะว่าอันไหนใช้ได้นะคะ
ครับ
มันลงเปลือกนั่นแหละ
ต้องลอง
ดูเปลือกมันลายๆหน่อย
อย่างนี้ไรเปิด เปิดมันเลยนี่ได้แล้วค่ะ
เปลือกมันเหลืองนี่ได้ละ
อืม แบบนี้นะครับ
อ๋อ
มีสีจากข้างนอก
ครับ
แต่ข้างบนนี่บรรยากาศดีดีเย็นเย็น
กลางคืนนี้ เห็นบอกว่าต้องห่มผ้าห่มนะครับ
หนาวแน่นอน
พอดีว่าเราจะไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ข้างล่างนี่คือร้อนนะครับนะ ข้างบนนี้เย็นเย็นครับ
เคยเห็นเขาปลูกเอ่อมันฝรั่งบนดอยไหมครับ
ยังเลย
เดินทะลุไปเลยครับ
อ๋อมีเหรอครับ
ฮะอ๋อข้างหลังสวนมัน
ใช่
อ๋อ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 
ฝรั่งไปดู
ไปดูหน่อยไหม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้หน่อง
สวนมันฝรั่ง
ไป
ทะลุออกไปได้เลยครับ
น้องฟ้า
จ้ะน้องฝนนำเลยจ้ะ
น้องฝน
สาวอารมณ์ดีของเรานะครับ
ปลูกแล้วรอ
ครับ
ปลูกแล้วนะคะรอมันย่อยเจ้า
คือมันใหญ่
รอใหญ่
เอามือกูได้เนอะพี่เบียร์
<laughs> รอใหญ่นะพูดเมืองเหนือก็ได้นะเอาถนัดน้องเลย
อันนี้นะคะ อันนี้ พูดเหนือรู้ไม่ถนัดพูดอีสาน
อ๋ออ้าวท่านพูดอีสานเฉยเลยอ้าวสรุปคือน้องพูดได้กี่ภาษาดิ
อันนี้นะคะ อันนี้มันอลูแล้วทุกคน
มันอลูจ้ะ
ถ้าเรียกแบบเป็นทางการเนี่ยก็มันฝรั่งนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะใส่ปุ๋ยแล้วเราเอาดินมากบนะคะเขาเรียกว่า
จ้ะ
อืม
อืม
อะไรอะกบ เอาดินมากบแบบพรวนดินเหรอคะเพื่อให้มันออกลูกเยอะๆ
ครับครับ
ออกไข่เยอะๆค่ะ จะได้เอาไปขาย แปลงนี้จะเป็นจะเป็นมันอลูทั้งแปลงเลยนะคะ
อ๋อ จ้ะ
ขอโทษ
ยาวถึงข้างล่าง
ลงลึกเลยนะ
ยาวไปถึงข้างล่างในห้วยนู่นเลยค่ะ
อืม ห้วยนู่นเลยนะครับโหบรรยากาศดีสุดเลยวิวดีมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ บรรยากาศดีมาก
ครับ อากาศเย็นสบายนะครับ
ชอบชอบ
โอ้ขอขอดูขอดู
โอ้ ขอขอขอถ่ายกับน้องกับอันนั้นหน่อย
ขอดูอ่ะ มะนาวหวานตรงนี้หน่อย
มะนาวหวานหน่อย
แล้วอย่าอย่าเผลอตกดอยนะน้องเดี๋ยว <laughs> ใจเย็นใจเย็น
เซียนค่ะเซียนแล้ว
ครับอ่ะเสียเลยนะ
ลุยที่อยู่ข้างล่างเลย
ครับโอ้
หันหน้านี้นะ
โอ้
แดดเข้าหน้าจะได้
อันนี้คือใกล้ได้เวลาเก็บเกี่ยวยังครับหรือว่าอีกนานครับ
ยังครับ
อีกนานเลยนะ
แดดเข้าหน้าหน้าน้องจะตายหน่อย
แหมประมาณ
ประมาณ
ใช่
สี่เดือนครับ
อีกสี่เดือนตอนนี้คือยังเป็นต้นกล้าเล็กๆอยู่เนาะ
ยังเป็นต้นอ่อนอยู่ครับ
ต้องอยู่
ต้นอ่อนอยู่
ตอนนี้ปลูกได้ประมาณสักเดือน
ต้อง โคนนี่
อ๋อปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
ครับ
เฮกาเนี่ยเข้าเหมือนกันค่ะ
อืม
เอาหน้าไว้ตรงกลางระหว่างมะนาว
ครับ
ต้นสูงๆที่อยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยอะโวคาโดหมดเลยครับ
โอเค
ข้างหน้านู้นเป็นต้นอะโวคาโด
ใช่ครับ
อ๋อโอ้ปลูกหลายอย่างมากเลยอ่ะครับ
ข้างข้างข้างๆพี่เบียร์นี่ก็
สวยสวย
อันไหนครับ
อะโวคาโดครับ
อ๋อนี่นะนี่ก็ใช่เหรอครับ
ใช่
อันนี้อะโวคาโด
ใช่
แต่ว่า น่าจะเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับนะ
กล้องใสมาก
น่าจะไม่ใช่ฤดูหรือเปล่า
กำลังช่วงนี้
ไม่เป็นไร
ลูกประมาณเท่าเอ่อ
แสงไปแล้วมั้งเนี่ย
ลูกท้อเนี่ยครับ
อ๋อเหรอแต่ต้นนี้ไม่ออกนะ
ใช่ครับ ตอนนี้ยังไม่ออกครับมันเล็กอยู่
ต้นนี้ไม่ออกยังเล็กอยู่อ่าครับ โอ้โห ได้เห็นพันธุ์ ผลไม้ต่างๆนะครับนี่มะนาวผมชอบมากเลยอ่ะ
มะนาว
น่าจะเอาไปกินกับน้ำผึ้งได้เลยนะผสมกันน่าจะได้เนาะ
เฮ้ยพี่มะนาวอ่าน
อ๋อคนละมะนาวแบบนั้นใช่ไหม
<laughs> ครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้มันจะมีเนื้อครับ
ครับเป็นเนื้อ
ผิวถ้าปอกออกมาจะเป็นเนื้อสีขาว
ครับอืม
แล้วก็ทานผิวเอ่อทานทานทานเนื้อของเขา
ครับ
ข้างในก็จะมี ซี่ซี่ซี่เหมือนมะนาว
อืม
แต่ไม่มีอันซูคือจิ้มเนาะ
<laughs>
อืม
ยังครับยังมี
ยังไม่สู้
ยังยังนะครับยังเสียดายนะ
ไม่มีบุญ เดทิพย์ไม่มีบุญนะ
เดี๋ยวรอรอ
เสียดายมากเลย ลูกนี้ลูกโตมากเลย <laughs> เนี่ย
ช่วงสองเดือนโควิดหายแล้ว
นึกว่าส้มโอนะไม่ใช่นะ
ใช่
ครับ ใหญ่จริง
ต้องหายแน่นอนโควิดนี้
ต้องหายต้องหาย
ๆครับโอ้โหนี่ผมรอลุ้นให้สถานการณ์ปกติให้เร็วที่สุดนะครับรอให้หมู่บ้านเปิดนะเพราะว่าผมจะมาอีกครั้งแน่นอนครับรอบนี้มาสเวนก่อนนะครับนะเพราะว่าเรายังเจาะลึกไม่ได้นะได้มาแค่รอบนอกแล้วก็สวนแค่นั้นเองนะครับเสียดายจริงๆเลยนะโอ้โห ตอนที่เขาเปิดปกติเราก็ไปอยู่ไหนมาเนี่ยโอ้ใช่ไหมครูเอี้ยง ตอนเขาเปิดปกติเราไปไหนมาเนี่ย ครับ
ไปไหนมามัวแต่อยู่ในดอยในป่า
ครับ อ่ะ
อะโวคาโดพันแฮทของดี
อ๋อนี่อะโวคาโดเหรอ
ถ่ายรูปคุณแม่
พันแฮทพันแฮท อ๋อ
อันนี้พันธุ์
ได้เวลาไปทำอาหารเนาะ
ใช
ครัวเพียง่ไปนำทีมด้วยนะ
ค่ะจัดไป
ครับ วัตถุดิบเพียบเนาะ
อยากกินอุ้มเห็ดอะทำเป็นไหมจ๊ะ
อ๋อ
อุ้มเห็ด เห็ดห้า
กินเป็นอย่างเดียว
โอเค
<laughs> ครับก็เราก็ได้มาเยี่ยมชมสวนแห่งนี้นะครับแล้วต้องขอบคุณคำใสมากที่พามานะครับนะ
เดี๋ยวเป็นลูกมือแล้วกันนะ ค่ะ จ้ะ
ครับผมยินดีครับ
ครับคำใสก็มีช่อง YouTube ครับฝากได้นะครับชื่อช่องว่า
เช้านี้ที่อ่างขางครับ
เช้านี้ที่อ่างขางเป็นแนวไหนครับ
ใช่ครับ เป็นแนวเราแนะนำการท่องเที่ยว แล้วก็
ครับ
แนะนำวิถีชีวิตชาวบ้านประมาณนี้ครับ
ได้เลย
อยากชมบรรยากาศดอยอ่างขางครบตลอดทั้งปีก็ไปดูที่ช่องนี้ได้ครับ
โอ้โหเดี๋ยว
<chuckles>
beerทริปจะมาเรื่อยๆนะครับนะ
มี ได้ครับ ยินดีต้อนรับครับ
ครับ โอ้โหขอบคุณมากครับคำใสครับ
ครับผม ยินดีครับ
แล้วที่ขาดไม่ได้น้องฝนคนงามน้องมีเพจมีอะไรฝากเพื่อนไหมครับ
อ่าส่วนมากของหนูนะคะ จะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่แต่ว่า เพราะว่าหนูจะขายของนิดนึงเนาะเอาไปดูในเพจก็ได้นะคะ
จ้ะ
ชื่อนาวา World Class นะคะ แล้วก็หนูฝากช่อง
จ้ะ
TikTok ด้วยละกัน
จ้ะ
ชื่อว่าฝนมนใสนะคะ F O N เว้นวรรค M O N S A I นะคะ ผู้ติดตาม สองแสน กว่าค่ะ
โอ้โห
แล้วก็เข้าไปดูคลิปไร้สาระของหนูเยอะแยะเลยค่ะ แต่หนูก็อยากให้ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหได้เลยจ้าเดี๋ยวพี่เข้าไปติดตามคนหนึ่งละครับนี่
ได้ค่ะ
ไม่ไร้สาระนะ
สาวงาม ไม่ได้สาระครับ beerทริปชอบมากครับหนีไม่ออกละขายของเก่งอารมณ์ดี
ขายของเก่ง ใช่
ค่ะแล้วหนูเป็นแม่ค้าแรปเตอร์เออแรปเปอร์แรปเตอร์ว่ะแรปเปอร์นะคะ
มี character เป็นแรปเปอร์นะจ๊ะ
ค่ะแรปเปอร์นะคะ
ลองลองลอง
ครับ
ไม่ใช่แล้วต้องรีบพูดนะคะ รีบพูดเพราะเดี๋ยวคนดูก็จะหายต้องรีบแจ้งราคาเข้าไปแล้วก็ราคานี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ต้องรีบพูดค่ะให้เขาฟังให้ทัน
อ๋อ อ่ะ
อ่ะ
ถ้าเขามั่นใจที่จะซื้อ
อ่ะ
เขาจะทักมาซื้อเองนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราพูดช้าเขาไม่ฟังเขาไปก่อนไม่ได้ขายของนะคะทุกคน
อ๋อ อืมจ้ะ
ให้น้องลองสักช็อตหนึ่ง
เออมีมีมีแรปมีแรปบ้างไหมมีแรปไหม
แลบแลบขายขายลูก
อ๋อไม่
ขายลูกพีชขายลูกพีช
<laughs> อ่ะสมมติสมมติอ่ะสมมติ
อ่ะ
present present ขายขายลูกลูกท้ออ่ะอ่ะ
สมมติว่า present ขายนะคะโอ๊ยแสงเข้าหน้ามากค่ะเดี๋ยวไม่สวยนะคะสวยสวยเอาสวยนะคะโอเคค่ะ
สวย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  ครับ
นี่ก็จะเป็นพีชพันเจ็ดนะคะ นี่จะเป็นราชาราชาพีชนะคะ
ครับ
หรือคนอื่นอาจจะเรียกราชินีแต่ของหนูจะรู้สึกว่าหนูจะให้มันเป็นราชานะคะ เพราะว่าเป็นพีชที่หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขายดีที่สุด เพราะว่าเป็นออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ แล้วก็ใช้ถุงห่อเป็นดิบดีเลยค่ะ ไม่ให้แมลงวันเข้าไปเจาะนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็คือจะจะขายอยู่ที่ประมาณอยู่ที่หลายราคานะคะ จะมีไซส์ไซส์ A ไซส์ extra นะคะ ส่วนมากหนูจะขายเป็น คละไซส์ค่ะ หนูขายไม่แพงนะคะโลละแปดสิบบาท คละไซส์ทุกคนอย่าพูดดังนะคะ
โอ้โห
เราขายถูก
โอ้โห
เดี๋ยวคุณเขาด่าเรานะคะ แล้วก็จะขายเป็นลูกไหนนะคะ
<laughs>
ลูกไหนจะเป็นลูกสีแดงนะคะ ข้างนอกก็แดง
จ้ะ
ข้างในก็แดง เราจะขายที่โลละห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห
สามารถเข้ามาสั่งได้นะทุกคน
อือหือ
อยู่ที่อยู่ที่เพจเลยนาวาวคัสหรือไม่ก็หาคำว่าฝนมนใสก็ได้นะคะ ฝนมนใสก็จะเป็นภาษาอังกฤษตามนั้นเลยนะคะ
จ้ะ โอ้โหพี่พี่
พร้อมส่งมาก
<laughs> พี่ฟังไม่ทันเลยตอนนี้
น้องขยับเข้ามาหน้าน้องโดนแดดโดนลายมันลายโอเค
ตอนนี้เหงื่อออกเต็มแล้วนะทุกคน
มีมีแล้วร้องร้องเพลงเป็นไหมจ๊ะ
เออร้องเพลงไม่เป็นค่ะเอาเขินนะคะ
<laughs> อ่าขอขอขอหนึ่งท่อนนะขอหนึ่งท่อนก่อนปิดคลิปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นะ
อ่าเมื่อกี้ step การขายของผ่านไปแล้วต่อไปจะฟัง step การร้องเพลงของน้องมนใสหน่อยครับ
จ้ะ
ก็ร้องไม่ค่อยเป็นค่ะทนทนฟังหน่อยนะคะ
เอาเพลงไหนก็ได้จ้ะ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แฮมบอเต้าใดก็จะเท่าตายแล้ว
<laughs> ไม่ใช่คุยเก่งเดียวนะมุกเยอะด้วยนะเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา
โอเคค่ะเราเราไม่ร้องเยอะนะคะเดี๋ยวเขาจะไปฝันร้ายนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันทำอาหารกันเลยก็ได้ค่ะ
<laughs>
โอ
จ้า
โอเค้ค่ะ
ทำอาหารเป็นไหมจ๊ะ
เก่งมาก
กินเป็นอย่างเดียวนะคะกินไปทุกอย่างเลยค่ะพอเป็นลูกมือนิดๆหน่อยๆได้นะคะ
ฮะ
โอ้จ้าจ้า
เวลาพริกก็คือเอากันใส่ไงถูกไหมล่ะเออใช่แหละ
โอ้ จ้า
ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะน้องฝนยังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่กับ เรานะครับนะ
ค่ะ
ได้
จ้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง
โอเคค่ะ
beerทริปนะครับโอ้โห beerทริปพูดไม่ทันน้องแล้วทำไงดีเนี่ยต้องไปฝึกกับน้องละ <laughs> ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
ครับ
อุดหนุนน้องเยอะนะคะ สั่งออเดอร์ได้